กราบสวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะฮะ วันนี้อยู่กับผมปูดปั้ง ChannelTH นะครับผม กับช่วงหยุดงานหนึ่งวันไปไหนกันดี ก็วันนี้พวกเราก็จะเดินทางไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นเอง ส่วนพวกเราจะไปไหนนั้นก็ กดติดตาม กดยัง กดที่ด้วยนะกดที่ด้วย แล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม
โอเค ถึงกันแล้ว จะเข้าวัดมงคลบพิตรก่อนหรือว่าจะไปดู เอ่อศิลปะโบราณเมืองเก่าก่อน นี่ เห็นไหม
นี่กำลังเดินไปตามกล้อง
ไปไหนก่อนดีวะ ถ้าวัดนี้เราไหว้คือเข้า
ไม่เสร็จจ้า ไม่เสร็จแล้ว
เท่าไหร่ คนละ
คนละยี่สิบเหรอ คนละสิบบาทจ้า
คนละสิบบาท
บัตรก่อนนะครับ ครอบครัวนะครับเจริญด้วยอายุวันนะสุขะภาละปฏิภาณสาสมบัติทุกทุกท่านเทอญ
นี่นี่นี่
อือฮึ
คนละสิบบาทเอง
อืม
เข้ามาสิบบาท ต้องเอาให้ทั่วนะฮะ
เอาให้คุ้มนะคะสิบบาท
นะคุ้มสิบบาท
เก็บยี่สิบก็ได้นะไป
อืม ลงบำรุงรักษา
เออ อ๋อเดี๋ยวเดินก่อน
เดี๋ยว
ไป
ผมจะออกซ้ายก่อน
ส่ง
จะเดินบนรอบเนี้ย รอบเจดีย์
ก็
อืม
สถานที่
กินได้
เออแบบมันแบบมีความเกรงใจอะไรอ่ะ
แต่แต่สวยนะแต่คือมีความขลังนะเว้ย
เออมันมีความเกรงใจ
ใครว่างๆก็
<chuckles>
หยุดงานเหนื่อยไปไหนดีก็มาเดิน เอาบรรยากาศเมืองเก่าก็ได้ครับ เนี่ย
ร่มเย็นมากเลยนะคะไม่ใช่จะร้อน
ลมเย็น ยิ่งเข้าต้นไม้นะ ใต้ต้นไม้นี่สุดยอดไปเลย
อืม เย็นมาก
นี่ความโบราณ
อ่าอารยธรรมโบราณของเราสวยมากเลยนะ
สมัยก่อนนี้ก็สุดยอดนะทำได้ขนาดเนี้ย
อืมมันใหญ่มากเลยนะจุดใหญ่
อืม สุดยอดไปเลย
เออ เป็นเมืองที่ใหญ่ที่ อืม อันนี้ถ้าถ้าสมัยก่อนคือจะสวยมากเลยนะที่เดินทั่วสุด
อืม อ่า ทุกที
อืม
อืม เคยมาแต่เดิน
อืม
ไม่ได้ทั่วขนาดนี้ อืม มันบรรยากาศดีจริงๆ อันนี้ก็คือประมาณน่าจะใกล้ๆเที่ยงแล้ว
แต่คือวันนี้ไม่ร้อน
อา ไม่ค่อยร้อนเท่าไร จัดว่าดี อืม ปกติตอนนั้นมานี่ โอ้โฮ แดดอย่างเปรี้ยง
อือฮึ
เดี๋ยวต่อไปเราจะพาเดินไปนู่น อ้อมเจดีย์ ทั้งสามนี้นะฮะ เนี่ยข้างหลังผมเนี่ย เดินตรงยาวไปนู่นเลย ยาววนรอบเลยนะสถานที่แห่งนี้ว่าเราจะได้อะไรบ้างในคลิปคลิปนี้
รถทั่วเลย
โอเคครับ ตอนนี้แดดก็ไล่มาแล้ว แต่คืออยากอยากได้มุมที่เป็นเจดีย์เนี่ย ครบสาม ครบสามเจดีย์เนี่ย ต้องเดินไปถ่ายมุมไหนนะ ตรงนู้นได้ไหม
อ่า
อ่า ไม่ดูลองดู วิ่ง กูจะวิ่งทำไมเนี่ย <laughs> ฮะ ไม่ทันแล้ว ห้ามนั่งด้วย โอเค ผมพลาดแล้ว เขาบอกว่าห้ามนั่งนะฮะ ซึ่งเราไม่รู้ เรานั่งไปแล้ว
จะพาลงไปนะเจ้าค่ะ
คนไม่รู้
หนูไม่รู้อืม
ย่อมไม่ผิด
อืม
ขออนุญาตนะครับผม เจ้าของสถานที่ณแห่งนี้ ไป ไปต่อ มันยังไม่ทั่วเลย แต่ก็ไล่มาแล้ว แต่มีเมฆฝนมาบางๆ ก็ภาวนาว่าอย่าเพิ่งตกแค่นั้นเอง
อีกไกลไหมอะ ที่จะหมด
น่าจะ อีกไกลอยู่ เฮ้ยต้องพึ่งร่มแล้วนะฮะ หัวเพียวๆ หัวเพียวๆ ไม่ไหว ร้อน
ถ้ามาช่วงหน้าหนาวก็จะโอเคนะคะเพื่อนๆช่วงหน้าหนาวก็คือเย็นสบายเลย
ชาดา
อืม
นี่เราไปข้างหน้าต่อ
อืม ดูแดดจ้ะดูแดดดูแดดนะคะ ดูแดดประเทศไทย
ดูความแดดนี่นี่นี่โอ้โหสุดยอดไปเลย
<chuckles> แดดประเทศไทย
ร่มก็คันติดเดียว
อืม
อนาถมากชีวิต ประเด็นคือมีตังค์ซื้อแค่นี้ไง
อืม
งบเที่ยวน้อยๆ แต่ได้วิวหลักล้านครับผม
แมงปอแมงปอ
แมงปอแมงปอแมงปอ
แมงปอ
แมงปอไปแล้ว
<chuckles>
ถ้าใครเห็นทันนะฮะ คอมเมนต์หน่อยว่ามันทำอะไรกันอยู่เมื่อกี้ นี่ฮะ มุมนี้เห็นสามเจดีย์แต่สวยนะ
อ่า
มาดูจริงๆก็สวยนะเออ
เออเออนี่นี่เดิน
นี่สามอัน คึมแล้ว สวย
โอ้ยเย็นอ่ะ
เย็นยืนนี่แป๊บ
เออมัน
ขอยืนพักแป๊บนึงนะครับ
อืม
ตรงนี้ร่มไม้มันเย็นมาก
เย็นมากง่วงเลยอืม
เดี๋ยวนี้บรรยากาศดีดี
ดึก ใช่
และข้างหลัง ข้างหลังผมก็คือวิหารโลกนาถนะฮะ ทำไมถึงรู้ กูอ่านป้ายเอา
น่าจะเป็น อ่าสถานที่ของ
เข้าไหม เข้าไปไหม
อืมสมัย
อ่ะ เข้าไปดูในดู ค้างห้าวิ โอเคครับทุกคน บอกอยากบอกเลยนะว่าแดดตอนนี้แบบสุดยอดไปเลย ขณะนี้เวลา เที่ยงครึ่ง
กี่โมงแล้ว อ๋อ
แต่ก็มีเมฆเมฆฝนบางส่วน เนี่ยดูแสงแดดนะ อันนี้ผมหลบร่มนะ บอกเลยถ้าออกไปนอกแดดนี่คือแบบ มีแต่ไหม้กับไหม้ นี่ ได้มุมที่ดี ไป ต่อ
อันนี้คือ
ขอร่มหน่อยขอคนกลางร่มขอร่มหน่อย เออ ไม่มีสิ โอ้ <laughs>
<laughs>
ไปลง ไปต่อครับ แบตไม่น่าจะพอไปได้หลายๆที่
ก็ถ่ายทีละเล็กทีละน้อยไง
ได้แค่บางที่เท่านั้น
เป็นจุดเป็นจุดไง
เนี่ยมุมนี้สวย
อันนี้คือสุดแล้วใช่ไหม
วนวนกลับทางเดิม
อ่า
ทุกคนครับมุมนี้สวยมาก
อ่า
เดี๋ยวแพนให้ดู อับอ้าวกล้องดับ ไม่ดับนี่
เจ๊ก็อยากถ่ายมุมนี้อ่ะ
ลองดูมุมทุกคนดูมุม แบบว่าอะนะ ไม่รู้สิ บางคนไม่ชอบเขาก็อาจจะไม่ชอบแต่ผมชอบอะไรแบบเมืองโบราณเมืองเก่าไง มันก็เลยแบบว่า พอมาดูจริงๆเข้าก็คือชอบอะอะไรเงี้ย เข้าใจไหมทุกคนเข้าใจไหมคือความแบบ ความชอบอันเนี้ยมันไม่เหมือนกันจริงป่ะ บางคนก็แค่แบบ บางคนแค่แบบว่าเอออยากมาขี่รถเที่ยวนะอะไรแบบนี้นะ แค่อยากขี่รถนะอะไรเงี้ย แต่คือแบบสิ่งสำคัญก็คือแบบว่า ปลายทางของเราอะเราไปไหนเราได้อะไร เราต้องดูตรงนี้ดีกว่านะ
ไปยัง
อืม
หมุนไหม <laughs> ครบแล้วครบแล้ว <laughs> มันได้แค่ครบ อืม
ก็จะขอปิดไปเท่านี้นะฮะ เราจะไปที่ต่อไปก็คือตลาดน้ำอโยธยานั่นเอง เพราะว่า ฝนเริ่มมาแล้ว เราต้องทำเวลาเที่ยวนิดนึง
ลงลง เอ้ยลง
ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว
กลางร่มแล้วนะคะ
โอเค ดูรถก่อนดูรถก่อนคนพูดไปมัวจะเดินพูด ปักห้อยอย่างเงี้ย มาครับเดี๋ยวเราจะพาเดินตลาดน้ำอโยธยากันว่า มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ไม่ฟัง ขายไปเองจะขายไปเอง
มีแต่อากาศ
<laughs>
คือกลับมาจะกิน
เออ
ของว่างนะคะ
ขาขาเข้านี่อย่างลีนขาออกนี่กูไปบักมาว่ากัน แคบหมูจะแคบหมู ฝั่งนี้ก็มีสองซ้ายขวาเลย แหนม หิวสิเห็นเห็นแล้วหิวสิ
เออ
ไปไปออกซ้ายออกซ้าย นี่ฮะ บรรยากาศก็กลับมาคึกคืนกว่าเดิมเยอะเลย นะเปล่า
ฮะ
บรรยากาศกลับมาคึกกว่าเดิมเยอะเทียบกับที่เรามารอบที่แล้วนะครับ
ของก็ขายเยอะเหมือนเดิม
ดูดิ ของก็ขายเยอะขึ้น ของกินเยอะ เห็นแล้วมันหิว
จะกินทุกอย่างที่ขวางหน้าเลยค่ะ
เนี่ยผมบอกอะไรให้นะคุณเดินมาเขาจะบอกว่าชิมได้คุณชิมทุกร้านเลยไม่ต้องซื้ออิ่ม เนี่ยร้านไหนร้านไหนบอกชิมมาคุณชิมเลย มีสักสิบร้านนะคุณก็อิ่มแล้วร้านละคำร้านละคำอ่ะจริงไหมล่ะเออ แล้วจริง ชิมทีร้านเชื่อผม คุณไม่ต้องใช้ตังค์สักบาทเดียว คนโคตรเยอะ หม้อแกง มีการแสดงอะไรอยู่ ของขายเยอะกว่าเดิมเว้ย
เออ
สุดยอด ถ้าถ้าถ้ากล้องแคบหน้าผมใกล้เกินไปก็ขออภัยนะฮะ พื้นที่ยื่นกล้องมันมันยื่นมากไม่ได้ไปกระแทกหัวคุณนะ <laughs> มีมีโชว์แสดงอะไรด้วย
ตรงนี้ไหม
เอาอะไรนะ
ฮะ
กินทำไม
มีมันเป็นกับข้าวเธอ
มีเหรอ
เออ
อ๋อตัวนี้ก็ได้ ไอ้ตัวนี้เนี่ย
ฮะ
อันนี้ก็ได้เนี่ย เฮ้ยชิบหายแล้วเจอพวกดักปล้นแน่เลยถือหอกอยู่ ตรงไหน ตรงไหนนั่ง ขอตัวกินข้าวก่อนครับผม หิวแล้ว โอเคครับกับข้าวเราก็มาแล้ว ที่สั่งไปนี่อันนี้ตำอะไร
ตำป่า
ตำป่าตำป่าหนึ่งอันนี้เป็นกะเพราถาดกินสองคน
กินช่วยกัน
<laughs> กินช่วยกันสองคน น่าจะคุ้มกว่าอืม
เออ
แล้วนี่เก๊กฮวยสองแก้ว
เพราะเราชอบกินเก๊กฮวย
อ่าเพราะอะไรเพราะอะไรที่สั่งเก๊กฮวยก็กูชอบไงอืม
อืม
แม่
อืม
โอ้ยกูไปล่อใครบางคนที่หิวมาก็ไม่รู้นะ ตามดูนี่
อืม <chuckles>
อืม <laughs> ไปต้อง อื้อหือ คลิปนี้กูมาทำอะไรเนี่ย
มากินเพื่อมากิน
จำไว้นะ
อืม
หยุดหนึ่งวันไปไหนดี
อืม
มึงต้องแบบนี้
คือต้อง
คุ้มหน่อย
อืม
อยากแค่ว่ากูอยากขับรถ
อืม
อืม ขับรถอย่างเดียวมันไม่ได้อะไร
อืม
เราต้องจัดแผนเที่ยวดีๆวางแผนดีๆจะไปไหนบ้างหนึ่งวันมันก็คุ้ม
อืม
ถึงมันจะไปแบบว่าได้ใกล้ๆอ่ะ ประเด็นคือจะหมดหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยจะหมดจะหมดไหมวะ ถ้าใครหิวอาจจะหมดนะอืม โอเค ก็เหลือนิดนึงไม่หมด เราไปไปตบท้ายด้วยของหวาน
อืม
จะกินอะไรดีก็ต้องรอดูตามทางอ่ะ เออเพราะว่าของมันเยอะ กูมีสิทธิ์กินได้ทุกอย่างอ่ะ
อืม
แต่กูไม่รู้จะกินอะไรดีอืม ไป ไปต่อ ก็โอเคครับสำหรับช่วง ปู๊ดปั้ง Channel หยุดงานหนึ่งวัน ไปไหนดี ก็จะขอจากลาไปเพียงเท่านี้ ถ้าสำหรับใครที่ชอบหรือถูกใจก็กดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับทริปหน้าจะไปไหนก็รอติดตามชมกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ <laughs> เจอคลิปหน้าครับผม ป่ะ